Isuzu D-Max ราคาสุดคุ้ม ปี 2012 4 ประตูเกียร์แมนนวลเข้ามาแล้วนะคะ ตัวนี้ 2.5Z ราคาเพียง 459,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้เป็นเจ้าของอยากจับจองจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ไปดูรายละเอียดในคลิปเลยค่ะ ก่อนไปดูกดไลค์กดแชร์ให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ เห็นน้องจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ ต้องนึกถึงรถสวยสภาพเกรด A นะคะ อย่างที่คันที่อยู่ด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ ขอเอาใจ FC คนที่อยากได้รถกระบะสภาพดีราคาถูกนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ารีบมารีวิวให้ดูกันแล้วนะคะ กับ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้เป็นตัวปี 2012 เครื่อง 2.5 ตัว Z Highlander 4 ประตูเกียร์แมนนวลนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าราคาค่าตัวไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็คุ้มเลยนะคะ บอกเลยชั่วโมงนี้ แล้วก็ที่สำคัญไมล์คันนี้วิ่งน้อยด้วยนะคะ ไมล์วิ่งเพียง 120,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม รถคันนี้นะคะที่มาที่ไปนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวมา turn เอาเป็น MU-X ไปขับนั่นเองนะคะ เพราะว่าลูกค้า ครอบครัวใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เลยอยากเปลี่ยนจากเป็น 4 ประตูเป็น MU-X นั่นเอง คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อสดนะคะ หรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็มาคุยรายละเอียดกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ หรืออยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถสเปคแบบนี้สีขาวมุก ก็ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความสวยความเดิมของรถคันนี้นะคะ ว่าน่าสนใจนะคะว่านี่คือรถสภาพเดิมๆนะคะ ไฟ multi-reflector นะคะ ตัวนี้ได้มาพร้อมแล้วกับไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าเดิมทั้งหมด เพราะว่ารถไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้นะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อน 9,000 ต้นๆ 8,000 ปลายๆ เท่านั้นเอง อันนี้คือลูกค้าฟรีดาวน์เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ให้ดูสภาพนะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะ ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยนะคะ ว่ารถปี 2012 คิดว่ารถเป็นปี 2018 นะคะ สภาพใหม่สวยจริงๆนะคะ ว้าวมากนะคะ สภาพสีนี่ก็เป็นสีขาวมุกเดิมๆเลยนะคะ ก็อาจจะมีเก็บงานบางจุดเท่านั้นนะคะ ที่มีรอยขูดมานะคะ แต่รับประกันว่ารถเดิมแน่นอน แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ แม็กนี้เป็นแม็กอัลลอยนะคะ แม็กอัลลอยขอบ 17 นะคะ ได้ยางปี 2020 ด้วยนะคะ ยางของ Bridgestone ด้วยนะคะ ยางปี 2020 ดอกยางลึกๆอยู่เลยนะคะโหคุ้มมากนะคะ ลูกค้า คันนี้คุ้มมากเลย ถ้าใครได้ไปนะคะ บอกเลยว่ารับรองไม่ผิดหวังจริงๆ แล้วก็ในส่วนของ รอบคันนะคะ ก็สภาพสวยสภาพเดิมนะคะ กระจกก็พับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเป็นตัว Z แล้วก็ กันสาดนะคะติดมาให้เรียบร้อยนะคะ ฟิล์มก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 40 รอบคัน แล้วก็ที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียม แล้วสังเกตนะคะ ไม่มีรอยขี้กากขี้เกลือเลยนะคะ สภาพรถใหม่มากนะคะ สังเกตดูนะคะ ชัดๆเลย รวมไปถึงบันไดทางขึ้นนะคะ สภาพนี้นะคะเดิมๆนี่เลยนะคะ โอ้โหสภาพสวยเดิมมากนะคะ ให้ดูใต้ซุ้มล้อนะคะตรงที่คาซีฝั่งซ้ายนะคะรอยสีแต้มมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะใครเห็น FC น้องจ๊ะจ๋าก็รีบนะคะโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนเลยกลัวไม่ทันนะคะคันนี้นะคะเพิ่งนะคะสปาเสร็จแล้วก็เพิ่งเอาเบาะมาใส่นะคะก่อนหน้านี้ถอดเบาะออกแล้วยังไม่มีใครรีวิวเลยน้องจ๊ะจ๋าได้รีบรีวิวให้ FC น้องจ๊ะจ๋าได้ดูกันเลยนะคะกลัวไม่ทันนะคะหลายๆท่านนะคะโทรเข้ามาแล้วไม่ทันนะคะคันนี้ก็ มีเข้ามาแล้วนะคะก็รีบ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาด่วนๆนะคะจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดก็มาคุยรายละเอียดเงื่อนไขกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะมาทำเปิดทำการทุกวันนะคะบริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะส่วนไฟท้ายนี่ก็ได้ไฟท้ายเดิมๆนะคะไฟท้ายเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ ที่เปิดฝาท้ายแบบโครเมียม กันชนท้ายสภาพเดิมๆนะคะ คอละครังผู้หญิง2311นะคะทะเบียนนี้นะคะจำไว้เลยนะคะรถ ตัว Z นะคะ DDI ตัว VGS นะคะ สภาพรถสวยมากนะคะในกล้องนี้คือภาพจริงนะคะภาพสดจริงๆสวยนะคะเดิมน่าใช้งานนะคะใครสนใจติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเลย นี่คือรอบคันนะคะนี่คือรอบภายนอกนะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะให้ดูนะคะนี่ใต้คัสซี นะคะ คัสซี ฝั่งขวา ล้ออะไหล่นะคะแม็กอัลลอยเดิมๆสวยมากนะคะ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะคันนี้ให้ดูล้อด้านหน้าบ้างนะคะ นี่นะคะสภาพเดิม ใต้นะคะตรงกระบอกโช้ค สีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบ รอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดอยู่ครบทุกจุดนะคะ ดูภายในกันนะคะ นี่คือสภาพภายในนะคะตัวนี้ได้ในส่วนของเบาะหนังด้วยนะคะ นี่เลย แผงประตูสีดำนะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมด นะคะ คุมโทนสีดำพวงมาลัย3ก้านไม่ช้ำไม่ชำรุดนะคะ คอนโซลตรงกลางสีดำนะคะระบบวิทยุบลูทูธ นะคะก็ เชื่อมต่อได้แล้วนะคะแอร์อนาล็อกนะคะแล้วก็เกียร์แบบ5 สปีดนะคะของปี 2012 ยังเป็นเกียร์5 สปีดนะคะตัวนี้เครื่อง 2.5 นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะภายในสีดำ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสภาพรถไม่ช้ำนะคะเจ้าของเดิมใช้มือเดียวจริงๆนะคะรถบ้านนะคะคันนี้เป็นรถบ้านนะคะเจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะ แล้วก็นี่เลย น็อตทุกตัวไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะดูแลเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีนะคะที่เปิดประตูทั้ง4ประตูนะคะทั้ง4บานนะคะยังใหม่ๆกริบๆอยู่เลยนะคะ นี่สภาพภายในนะคะเห็นแล้วว้าวน่าตกใจมากเพราะว่านี่คือรถปี 2012 นะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะเห็นแล้วก็รีบโทรติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเลยเบอร์ 094-298-7766 นะคะ เบอร์สายตรงหาน้องจ๊ะจ๋าเลย แล้วก็เข้ามาดูรถได้เลยนะ ใครที่อยากสนใจอยากได้รถคันนี้ อยากซื้อรถคันนี้นะคะ รถสภาพเดิมจริงๆนะคะตรวจสอบ story ที่มาที่ไปได้นะคะ เจ้าของเดิมเป็นคนรักรถนะคะ ดูแลเนี่ยเสียงปิดประตูประตูไม่ปิดไม่ตกนะคะ เสียงปิดประตูประตูไม่ตก นี่เสียงเปิด ฝากระโปรงนะคะ ดังแป๊กชัดเจน นะคะ ส่วนกุญแจนะคะ นี่กุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใจรีโมทนะ อ่ะประตูไม่ตกเลยทั้ง4บาน แล้วก็ กันสาดก็ติดมาให้ครบ กระจก มองข้างไฟเลี้ยวมีให้ ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปมานะคะ รถคันนี้นะคะ ค่อนข้างจะดูใหม่และดูสวยน่าสนใจนะคะน่าสนใจแล้วก็น่าจับจองที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ คนที่ดูอยู่ต่างจังหวัดที่เครดิตดีๆนะคะ ที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลยขอให้ประกอบอาชีพชัดเจน ตรวจสอบที่ทำงานได้ ตรวจสอบรายได้ได้นะคะ ค้าขายมาเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าชอบ เจ้าของกิจการพ่อค้าแม่ขายขายของสด ขายอะไรก็ช่างนะคะ ขายของตามตลาดนัดขับวินขับแก๊ปซื้อได้หมด ขอให้อย่าติดแบ็คลิสต์แล้วก็รายได้ cover ของค่างวดนะคะ 20,000 หรือ 16,000 บาทก็ซื้อได้แล้วนะคะ คนที่อยากได้เจ้าของรถคันนี้นะ ก็เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าน่าสนใจยังไงนะคะ มาดูสภาพเครื่องยนต์กันนะคะ อันดับแรกน้องจ๊ะจ๋าให้ดูฉนวนกันความร้อนก่อนเลยนะคะ รถปี 2012 นะ วิ่งเพียง 120,000 กิโล รถผ่านไป 10 ปี ตกวิ่งปีละ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ถึงไม่ถึง 20,000 กิโลสิ ถึงแค่หมื่นโลเองนะคะ ปีละหมื่นกิโลเองนะคะหมื่นนิดๆนะคะ นี่เลยคือสภาพเครื่องยนต์นะคะ น็อตฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์คไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สีเม็ดอาร์คคมชัดหมด รอยแก้มซ้ายไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยโป๊สีนะ อาบน้ำมาไม่มีแน่นอนนะคะ แผ่นเพจสติกเกอร์นะคะพลาสติกยังอยู่อยู่เลยนะคะ นี่ คานหน้าเดิมสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ สภาพคานหน้าเดิมๆนะคะ ตัวนี้ของแท้ของเดิมเลยนะคะ สังเกตน็อตนะคะ รอยสีแต้มมาร์กชัดเจนเลยชัดแจ๋วเลยคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ได้ติดแบ็คลิสต์นะคะ แล้วก็ สามารถเช่าซื้อได้นะคะ ไม่ติดแบ็คลิสต์ฟรีดาวน์ได้นะคะ ตรงนี้ก็ พิจารณาได้เลยนะคะ ก็ดูจากสภาพเครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะ ดูกันได้เลยนะคะ ชัดๆนะคะ นี่คือ เครื่องยนต์เดิมๆไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ ชัดเจนเลย นี่คือสภาพเครื่องยนต์เดิมๆที่ไม่มีการแก้ไขไม่มีการดัดแปลงนะคะ ชัดเจนทั้งหมด นี่ นะคะ ใครอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ หรือจะมาทดลองขับนะคะ อยากมาสัมผัสรถด้วยตัวเองนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำนะคะ ก็เข้ามาดูได้เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์เปิดทุกวันนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าได้ดูกันไปแล้วนะคะ กับในส่วนของภายนอกภายในนะคะ ของเครื่องยนต์คันนี้ก็ ติดต่อสอบถามน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 094-298-7766 นะคะ จะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ